โรงเรียนบ้านโนนสะอาดโนนงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย นายผดุงศักดิ์ ทบประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสะอาดโนนงาม จัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบเก้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนเด็กปฐมวัย สิบ คน ครูผู้สอน หนึ่ง คน หนึ่ง ห้องเรียน ทักษะ EF Executive Function คือความสามารถของสมองและจิตใจที่จะควบคุมความคิด อารมณ์ และการกระทำเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายได้ จากการศึกษา สังเกต นักเรียนชั้นอนุบาล โรงเรียนบ้านโนนสะอาดโนนงาม พบว่าเด็กปฐมวัยบางส่วน ยังขาดทักษะกระบวนการคิด ขาดการจดจ่อใส่ใจในการทำงาน มีความวอกแวก ไม่มีสมาธิในขณะที่ทำงาน ดังนั้นครูจึงสนใจจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางสมอง EF โดยบูรณาการระหว่างคณิตศาสตร์ และการฟังคำสั่งที่มีลำดับขั้นตอนสำหรับเด็กปฐมวัย โดยเปิดโอกาสให้เด็กได้มีอิสระในการแสดงออก ได้ลงมือกระทำด้วยตนเอง โดยอาศัยประสบการณ์เดิม และการจัดประสบการณ์ที่เน้นทักษะทางสมอง สามารถช่วยให้เด็กมีความมั่นใจในตนเอง กล้าคิด กล้าทำ อันเป็นรากฐานสำคัญให้เด็กเกิดการพัฒนาทักษะทางสมอง EF Executive Function และเพื่อเป็นแนวทางในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กต่อไป กิจกรรมส่งเสริมทักษะทางสมอง Executive Function EF โดยบูรณาการระหว่างคณิตศาสตร์ และการฟังคำสั่งที่มีลำดับขั้นตอนสำหรับเด็กปฐมวัย จุดประสงค์ของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อส่งเสริมทักษะทางสมอง EF โดยบูรณาการระหว่างคณิตศาสตร์ และการฟังคำสั่งที่มีลำดับขั้นตอนสำหรับเด็กปฐมวัย สอง เพื่อเปรียบเทียบผลการจัดประสบการณ์ก่อน และหลังการส่งเสริมทักษะทางสมอง EF โดยบูรณาการระหว่างคณิตศาสตร์ และการฟังคำสั่งที่มีลำดับขั้นตอนสำหรับเด็กปฐมวัย วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ สอง ศึกษาคู่มือพัฒนาทักษะสมอง EF Executive Function สำหรับครูปฐมวัย สาม ออกแบบกิจกรรมคณิตศาสตร์ที่มีรูปแบบที่หลากหลาย น่าสนใจ สี่ นำกิจกรรมที่ออกแบบไปทดลองใช้ และนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และเกิดทักษะสมอง EF ห้า นำผลที่ได้มาสะท้อนในการใช้กิจกรรมคณิตศาสตร์ที่ส่งเสริมนักเรียนให้เกิดการพัฒนาทักษะทางสมอง EF Executive Function มาบันทึกข้อมูลผลสัมฤทธิ์ในการจัดกิจกรรมทางการเรียนเพื่อประเมินผลการเรียนรู้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ กลุ่มทักษะพื้นฐาน หนึ่ง ทักษะความจำเพื่อใช้งาน เด็กจะมีทักษะการจำหรือการเก็บข้อมูลจากประสบการณ์เดิม และเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมกับกิจกรรมที่นำมาจัดให้กับเด็ก เช่น เด็กต้องใช้ความตั้งใจ ความจำในการฟังคำสั่งอย่างต่อเนื่องจนจบ เพื่อจะปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง สอง ทักษะการยั้งคิดไตร่ตรอง ซึ่งระหว่างการทำกิจกรรม เด็กๆสามารถควบคุมสมาธิ หรือว่ารู้จักการรอคอยในเรื่องที่เด็กๆปฏิบัติ หรือการยับยั้งชั่งใจ สาม ทักษะยืดหยุ่นความคิด เด็กสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ กลุ่มทักษะกำกับตนเอง สี่ ทักษะการจดจ่อใส่ใจ ในระหว่างที่เด็กทำกิจกรรม เด็กๆจะตั้งใจและใส่ใจจดจ่อในการทำกิจกรรม ห้า ทักษะการควบคุมอารมณ์ เด็กสามารถควบคุมอารมณ์ และแสดงออกทางอารมณ์ ได้อย่างเหมาะสมในการทำกิจกรรม หก ทักษะการติดตาม ประเมินตนเอง ในการทำกิจกรรมเสร็จ เด็กจะมีการสะท้อน บันทึกผลการทำกิจกรรมที่ได้ กลุ่มทักษะปฏิบัติ เจ็ด ทักษะการริเริ่มและลงมือทำ เด็กได้คิดและลงมือทำกิจกรรมด้วยตนเอง แปด ทักษะการวางแผน จัดระบบดำเนินการ เด็กเกิดทักษะการทำงาน มีการวางแผนในการทำกิจกรรมในแต่ละขั้นตอนที่วางไว้ เก้า ทักษะการมุ่งเป้าหมาย เด็กๆมีความมุ่งมั่นในการทำกิจกรรมอย่างตั้งใจ โดยมีผลการส่งเสริมทักษะทางสมอง EF ที่สูงขึ้น